สวัสดีครับ วันนี้ CT Music นะครับ อยู่กับเปียโนไฟฟ้าตัวใหม่ที่ผมอยากแนะนำมาก ๆ เลยนะครับ คือตัวนี้ Starfavor Reverie Grand นะครับ ซึ่งเปียโนไฟฟ้าตัวนี้อย่างแรกเลยทุกคนคงเห็นเลย สวยหล่อคลาสสิกมากนะครับ ดีไซน์เหมือน Grand Piano มีฝาเปิดนะครับ แต่ว่า body ค่อนข้าง slim นะครับ สามารถตั้งในคอนโดในพื้นที่เล็ก ๆ หรือตั้งกลางบ้านก็สวยได้นะครับ แต่มันไม่ได้มีแค่ความสวยครับ ในแง่ของคีย์ในแง่ของเสียงรวมถึงฟังก์ชันต่างๆ ที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเปียโนไฟฟ้าที่ครบเครื่องอีกตัวหนึ่งครับ วันนี้ CT Music จะพามารู้จักกับ Starfavor Reverie Grand ครับ Starfavor นะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าจับตามองมากครับโด่งดังในตลาดอเมริกาขายใน Amazon ได้ค่อนข้างดีนะครับ เราเคยรีวิวแนะนำให้ดูไปแล้วรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ มาวันนี้ Reverie Grand รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย สิ่งแรกที่จะต้องพูดถึงเลยคือดีไซน์ครับ ดีไซน์ทุกคนจะเห็นว่าเสมือน Grand Piano เลยนะครับ แต่ว่าจะค่อนข้างเล็กบางนะครับ สามารถตั้งในที่ที่พื้นที่ไม่เยอะได้นะครับ แล้วก็มีฝาเปิดปิดเสมือน Grand Piano นะครับ แต่ว่าฝาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เปิดปิดนะ มันยังซ่อนฟังก์ชันว่าทุกครั้งที่เราเปิดฝามันจะเป็นการเปิดฟังก์ชัน Reverb นะครับ ในส่วนของการดีไซน์การเปิดฝานะครับ ผมว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างฉลาด เขาต้องการให้ body ที่ slim และเล็กนะครับทำให้เขาออกแบบตรงนี้มาให้เคลื่อนที่ได้นิดนึงเห็นไหมครับ มันไม่ได้ผิดปกตินะครับ แต่เป็นดีไซน์ที่เขาตั้งใจออกแบบมาเพื่อเวลาพับลงครับเดี๋ยวผมจะพับให้ดู ถ้าเราพับลงมาแล้วเลื่อนไม่ได้ครับ จะเห็นว่ามันติดลงไม่ได้ แต่อันนี้พอเลื่อนปุ๊บมันจะลงไปในร่องนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถพับเก็บได้เรียบเนียนและประหยัดเนื้อที่ ซึ่งผมว่าคนดีไซน์ออกมาเนี่ยเจ๋งมากนะครับทำให้ทุกอย่างเล็กและยังดูสวยงามแล้วก็ซ่อนไว้อยู่ได้ครับ เราสามารถใช้งานแบบนี้ก็ได้นะครับ ดูเรียบๆ หรือเราสามารถเปิดขึ้นมาให้ดูคลาสสิกได้นะครับหลังจากนั้นก็เปิดอันนี้ขึ้นมาครับ ดันตัวล็อกลงปึ๊บปึ๊บมาเพียงเท่านี้ครับ ก็จะกลายเป็น Grand Piano เปิดฝาสวยมากครับ ต่อมาอันนี้เป็นการเปิดปิด Ambient Light นะครับอ่าก็เป็นฟังก์ชันที่ผมว่าเขาคิดออกมาทำให้เปียโนตัวนี้ดูเท่มีราคามากขึ้นนะครับ มาดูที่สเปคของเปียโนตัวนี้นะครับ มี แปดสิบแปด คีย์มาตรฐานนะครับ เป็นคีย์แบบ Hammer Action ก็คือน้ำหนักเหมือนเปียโนจริง ๆ เลยนะครับ มีแรงต้านเสมือนเปียโนที่เป็น Hammer นะครับ แล้วก็ Starfavor Reverie Grand ตัวนี้นะครับ มีลำโพงในเครื่องนี้ สี่ ตัวนะครับ เห็นเล็กๆ เพียวๆ สวยๆเงี้ย แอบซ่อนลำโพงไว้ สี่ ตัวนะครับ เป็น ยี่สิบห้า วัตต์ สอง ตัว แล้วก็ ห้า วัตต์อีก สอง ตัวนะครับ รวมอยู่ในนี้ทำให้เสียงค่อนข้างเต็ม ในการใช้งานเล่นอยู่ที่บ้านเนี่ย ผมมองว่ามันค่อนข้างเพียงพอสบายๆเลยนะครับ ดังดีเลยครับสำหรับสีของ Reverie Grand นะครับ ตัวนี้จะมีสี Black Polish นะครับ ซึ่งก็คือสีดำเคลือบเงานะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสีคลาสสิกของ Grand Piano เลยนะครับ โดยที่เปียโนไฟฟ้าปกติเนี่ย ถ้ารุ่นที่รุ่นล่างๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำสีนี้กันนะครับ แต่ว่า Starfavor เนี่ยก็ทำสีดำเงาให้เลย สีนี้เนี่ยข้อดีมากๆเลยคือสวยเรียบหรูนะครับ แล้วก็เงางามนะครับ แต่ข้อเสียก็คือจะเป็นรอยขนแมว เป็นเห็นฝุ่นเห็นอะไรง่ายหน่อยนะครับ เรียกว่าถ้าอยากหล่อก็อาจจะต้องดูแลรักษาบ่อยๆ นิดนึงนะครับสำหรับสี Black Polish แบบใน Grand Piano ตัวนี้ครับ ต่อมาผมจะมาสอนการใช้งานของ Starfavor Reverie Grand ตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ อ่า เนี่ยครับ เปิดปิดนะครับ อันนี้เปิดนะครับ ต่อมานี้ก็จะเป็น Master Volume ของเครื่องนะครับ ก็มากน้อยสามารถปรับตรงนี้ง่ายๆนะครับ ผมชอบปุ่มตรงนี้คือมันใช้งานง่าย มันซ่อนอยู่ทำให้มองไม่เห็นปุ่มนะครับ แต่ก็เรียกว่าใช้งานง่ายแค่เอื้อมมาเปิดตรงนี้ ที่ฟังก์ชันด้านล่างนะครับ ปุ่มแรกเลยนะครับ จะเป็นปุ่ม Pedal อันเนี้ยจะเป็นเหมือนหัว MIDI นะครับ อันเนี้ยเอาไว้ใส่กับ Pedal สามทางที่เขาแถมมาให้เลยนะครับ สำหรับ Pedal ในรุ่นนี้นะครับเขาให้มันเป็นแบบเหมือนในพวก Grand Piano นะครับ ก็คือขวาสุดนะครับจะเป็น Sustain หรือ Damper นะครับที่เอาไว้ค้างเสียง ตรงกลางนะครับจะเป็น Sostenuto นะครับจะทำงานตรงข้ามกัน ก็คือเสียงที่เราเล่นค้างไว้แล้วเหยียบตัวนี้นะครับจะค้างแต่เสียงหลังจากที่เหยียบตัวนี้จะไม่ค้าง เรียกว่าจะทำงานตรงข้ามกับ Sustain นะครับส่วนซ้ายสุดก็จะเป็น Soft Pedal นะครับที่ทำให้เสียงเราเบาลงนะครับแล้วก็ soft ลงนะครับเรียกได้ว่าครบเครื่องเลยครับเหมือนที่ Grand Piano ใช้งานเลยครับ ต่อมาปุ่มนี้ครับมันจะเขียนว่า เอ็ม พี สาม อันเนี้ยเราสามารถเอา flash drive เอา thumb drive เนี่ยสามารถใส่ไฟล์ เอ็ม พี สาม เข้าไป แล้วก็เสียบตรงนี้เราสามารถเล่น เอ็ม พี สาม ได้เลยครับสำหรับกรณีที่เราไม่สะดวกต่อบลูทูธนะครับใช้เป็น เอ็ม พี สาม ก็ได้ ยู เอส บี ครับ อันนี้เป็น ยู เอส บี MIDI นะครับ เอาไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์ เอาต่อกับแท็บเล็ตโทรศัพท์นะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกใช้ Bluetooth MIDI ก็สามารถใช้ ยู เอส บี MIDI ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาเป็น Sustain ครับ Sustain เนี่ยจะเป็น Sustain แบบทางเดียวนะครับ ก็คือในเครื่องเขาจะแถมมาให้เป็นแบบ สาม ทางต่อที่ปุ่ม Pedal แต่ถ้าใครอยากใช้แค่ทางเดียวพกพาสะดวกเนี่ยครับ เราก็สามารถใช้ Sustain ตัวเดี่ยวๆเนี่ยเสียบที่ช่องนี้ได้ครับ ต่อมาที่ช่อง in นะครับ หรือก็คือ aux in อันนี้เป็นการรับเสียงจากด้านนอกนะครับ กรณีที่เราไม่สะดวกใช้บลูทูธหรือไม่สะดวกใช้ตัว thumb drive นะครับ เราก็สามารถเปิดเพลงแล้วก็ใส่สาย aux เสียบเข้าช่องนี้ได้ครับ จะเห็นว่าสะดวกสบายรองรับทุกรูปแบบ out ก็คือ output ก็คือ aux out นั่นเองนะครับ กรณีเราต้องการต่อลำโพงนอก เราต้องการต่อมิกเซอร์เพิ่มนะครับ เราสามารถใช้ช่องนี้ต่อเข้ากับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ครับ ต่อมาเป็นรูอะแดปเตอร์นะครับ ดี ซี สิบห้า โวลต์ครับ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันที่เปียโนไฟฟ้าสมัยนี้ขาดไม่ได้นะครับ คือ Bluetooth มีทั้ง Bluetooth Audio ก็คือเราสามารถเปิดเพลงจากโทรศัพท์ ยิงบลูทูธเข้าเครื่องนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงเครื่องนี้สามารถเชื่อมกับอุปกรณ์อื่น ๆ ของเราส่งเป็น Bluetooth MIDI ไป สามารถใช้แอปพลิเคชันช่วยสอนต่างๆ ได้อย่างสะดวกไม่ต้องมีสายต่างหากครับ เปียโนไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับสามารถปรับ Touch Response ได้ สาม แบบนะครับ จะมี Soft Standard Strong นะครับ สามารถปรับให้เข้ากับการเล่นของเราได้เลยครับ ให้กดปุ่มฟังก์ชันค้างนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ครับ สาม ปุ่มนี้จะเป็นการปรับ Touch Response แบบ Soft Standard แล้วก็ Strong ครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบเสียง Starfavor Reverie Grand ให้ฟังกันนะครับ เราจะเริ่มทดสอบ Touching ทดสอบคีย์ก่อนนะครับ ว่าการตอบสนองคีย์ของตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้าง เราลองเล่นหนักเล่นเบากันดูนะครับ ว่าจะธรรมชาติได้ขนาดไหนไปฟังกันครับ เปียโนรุ่นนี้มีเสียงมาให้ใช้งาน ห้า เสียงด้วยกันนะครับ เสียงแรกแน่นอน Acoustic Grand Piano ครับ ซึ่งผมว่าเสียงเปียโนของรุ่นนี้ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ ในเสียง Acoustic Grand Piano ครับ ส่วนเสียงอื่นๆจะมีเสียง Rhodes นะครับ เสียงเบส เสียง Church Organ แล้วก็เสียงไวโอลินครับ เราสามารถเลือกใช้งานได้ ห้า เสียงนะครับ รวมถึงเราสามารถทำ layer ได้ก็คือเอา ห้า เสียงนั้นมาผสมได้ เป็นเปียโนอะคูสติกบวก Rhodes เปียโนอะคูสติกบวกไวโอลินอย่างเงี้ยครับ สามารถทำได้ในเครื่องนี้เลยครับ ปุ่มโทนนะครับ คือมันจะเริ่มต้นจากการเป็น grand piano นะครับ อ่า แต่ถ้าเรากดมันก็จะเปลี่ยนเสียงเป็น Rhodes นะครับ เป็นเบสนะครับ อ่า ก็กดอีกทีนึง อ่า เป็นเสียง church organ นะครับ กดอีกทีเป็นเสียง ไวโอลินนะครับ string นะครับ กลับมาอีกทีก็จะเป็นที่ grand piano หรือถ้าใครต้องการไปที่เสียงนั้นเลยในการกดทีเดียวนะครับ ไม่ต้องกดอันนี้ไล่ไปนะครับ เราสามารถใช้ปุ่มฟังก์ชันนะครับ กดค้างไว้แล้วเราก็เลือกเสียงได้เลย อันนี้เป็นเสียงเปียโน อ่าอย่างเงี้ยครับ ไล่ไปเลยนะครับ เป็น Rhodes แล้วก็เป็นเบส แล้วก็เป็นออร์แกน แล้วก็เป็น string เช่นเราต้องการไปเสียงออร์แกน กดฟังก์ชันค้างคีย์ เอฟ ศูนย์ นะครับ อ่า เราต้องการไปที่เสียง Rhodes นะครับ กดฟังก์ชันค้างมาที่ ดี ศูนย์ นะครับ อ่า กลับมาที่เสียง grand piano นะครับ ก็จะเห็นว่าใช้งานง่ายครับ จะเลือกโทนไล่ไปหรือจะกดคีย์ลัดเข้าไปที่เสียงนั้นๆเลยก็ได้นะครับ โอเค ต่อมาผมจะสอนการใช้งานฟังก์ชัน Layer นะครับ หรือการผสมเสียง วิธีใช้งานก็คือเราต้องเลือกเสียงที่ หนึ่ง ไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราเปิดฟังก์ชัน Layer แล้วเราก็เลือกเสียงที่ สอง ว่าเป็นเสียงอะไร อ่า เช่น ตอนนี้นะครับ เสียงที่ หนึ่ง ผมคือเสียงอะคูสติกเปียโนนะครับ อ่า ต่อมาผมเปิดฟังก์ชัน Layer ครับ กดฟังก์ชันค้างแล้วกด อี สอง จะเห็นว่าเป็นเปียโนอะคูสติกเปียโนผสมกับ string ถ้าผมต้องการเปลี่ยน string เป็นเสียง Rhodes นะครับ ผมก็ให้กดฟังก์ชันแล้วก็เลือกไปที่ Rhodes นี่ก็จะเป็นเสียงเปียโนผสม Rhodes ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ ก็คือเราเลือกเสียงเบอร์หนึ่งก่อน หลังจากนั้นเปิดฟังก์ชัน Layer และก็เลือกเสียงที่ต้องการผสมนะครับ ถ้าเราต้องการออกจากฟังก์ชันก็แค่กดฟังก์ชันแล้วก็กด อี สอง ก็จะกลายเป็นเสียงเปียโนปกติ เหมือนเดิมครับ และก็ยังมี Reverb มาให้ใช้งาน สาม แบบนะครับ มีแบบ Studio มีแบบ Hall แล้วก็มีแบบ Church นะครับ ในการเลือก Reverb นะครับ ให้เรากดฟังก์ชันค้าง แล้วก็กด เอฟ สอง เป็นการเลือก Church Reverb นะครับ กด จี สอง เป็นการเลือก Concert Hall Reverb นะครับ และกด เอ สอง เป็นการเลือก Studio Reverb นะครับ ก็คือแค่กดค้างแล้วก็เลือก ก็จะได้ Reverb ที่เราต้องการครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ตัวนี้ให้มาและผมค่อนข้างชอบนะครับ ก็คือการอัด ตัวนี้เราสามารถอัดเก็บไว้ได้สอง track นะครับ โดยที่อัดได้สูงสุด ห้าพัน โน้ต ก็คือเรียกว่าเล่นทั้งเพลงเก็บเอาไว้เลยก็ได้ครับ โดยมันจะอัดเป็น มิดี้ เก็บไว้แล้วเราสามารถเอามา playback ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการเริ่มอัดให้ฟังอีกทีครับ สำหรับฟังก์ชันอัดเสียงนะครับ ก็จะใช้งานปุ่มตัวนี้ครับ B C D E นะครับ ให้เรากดค้างตัวนี้แล้วกดปุ่ม B นะครับ จะเป็นการเริ่มอัด track หนึ่งนะครับ และกดอีกทีเพื่อหยุดอัดนะครับ ถ้าเราต้องการฟังให้เรากดปุ่มฟังก์ชันค้างและกดปุ่ม C ตัวข้างๆกันนะครับ จะเป็นการ playback track ที่ หนึ่ง ขณะที่ สอง ปุ่มนี้จะเป็นของ track ที่ สอง นะครับ ก็คือเราสามารถเก็บไว้ได้สอง track กดฟังก์ชันค้างและกดปุ่ม D ตัวนี้จะเป็นการใช้งานอัดเสียง track ที่ สอง กดฟังก์ชันค้างและกดตัวนี้จะเป็นการ playback นะครับ สิ่งที่เราอัดไปใน track ที่ สอง นะครับ ก็คือมี สอง track ให้เราเลือกใช้งานครับ เปียโนไฟฟ้าตัวนี้นะครับมี song demo นะครับ เป็นเพลง demo ในเครื่องมาให้ ห้า เพลงนะครับ และก็ยังมี metronome มาให้ ซึ่ง metronome เนี่ยสามารถปรับแต่งรายละเอียดได้อย่างละเอียดครับ วิธีใช้งานก็คือกดฟังก์ชันค้างแล้วกดปุ่ม B ตัวนี้ครับ อ่า ทีนี้ครับ ถ้าเรากดฟังก์ชันค้างแล้วกดปุ่ม C D E F นะครับ จะเป็นการเลือก time signature นะครับ ก็คือ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 นะครับ แต่ถ้าเราต้องการปรับ tempo ช้าเร็ว ให้เรากด สอง อันนี้นะครับ เป็นบวกลบนะครับ ผมจะลองปรับให้เร็วขึ้นนะครับ อ่า เร็วขึ้นละ ช้าลง อ่าเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ เราสามารถปรับ tempo ช้าเร็ว แล้วก็สามารถปรับ time signature นะครับ แล้วถ้าเราปิด อ่า นี่ก็เป็นการปรับใช้งาน metronome นะครับ เปียโนตัวนี้มาพร้อมฟังก์ชัน transpose ด้วยนะครับ สามารถ transpose ได้ตั้งแต่ลบสิบสอง ไปจนบวก สิบสอง เลยนะครับ กดปุ่มฟังก์ชันค้างแล้วก็ เอฟ หนึ่ง จี หนึ่ง นะครับ เป็นในการเพิ่มลดนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ ตอนนี้ C เราเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้คือ C นะครับ ถ้าเรากดฟังก์ชันแล้วไป G อ่า อันนี้เป็น C sharp แล้ว กดอีกที อ่า ถ้าเราจะกลับ ตอนนี้มันอยู่ที่บวกสองนะ ถ้าเราจะกลับมา C เราก็คือกดฟังก์ชันค้างแล้วก็กด เอฟ หนึ่ง สองครั้งมันก็จะลบหนึ่ง ลบหนึ่ง กลับมาเป็นศูนย์ อ่า เนี่ยครับ ก็คือถ้ากดฟังก์ชันค้างกดตัว G มันจะเป็นการ transpose บวกหนึ่ง กดตัว F จะเป็นการ transpose ลบหนึ่งนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย แล้วก็จะมีฟังก์ชัน layer นะครับ ก็คือการผสมเสียง เราสามารถเลือกเสียงในเครื่อง สอง เสียงมาผสมเล่นพร้อมกันได้นะครับ รวมถึงมี split คือเราสามารถแบ่งคีย์บอร์ดออกเป็น สอง ฝั่งนะครับ แล้วก็เล่นฝึกไปพร้อมกันกับคุณครูก็ได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้ตรงนี้จะเป็นเสียงเปียโนธรรมดานะครับ อ่า ทีนี้ถ้าผม split มันนะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็ split อ่า จะเห็นว่ามือข้างนี้เป็นเสียง string ข้างนี้เป็นเสียงเปียโนที่อยู่ใน octave เดียวกันนะ ถ้าเราจะเอาไว้ฝึกกับคุณครูนะครับ ต้องการแยกเป็น สอง ท่อนนะครับ เราก็สามารถกดฟังก์ชันแล้วเลือกเสียงด้านซ้ายให้เป็นเปียโนนะครับ ด้วยการกดฟังก์ชันแล้วกดคีย์นี้ ทีนี้ด้านนี้จะเป็นเสียงเปียโนละ และนี้ก็จะเป็นเปียโน จะเห็นว่าเป็น octave เดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถฝึกไปพร้อมกับคุณครูได้เลยครับ ถ้าเราต้องการออกจากฟังก์ชันนี้นะครับ เราก็กดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กดตัวเดิม อันนี้ก็จะกลับมาที่ เป็นเปียโนธรรมดาแล้วครับ แล้วก็มีรูหูฟังสามารถเสียบได้ สอง อันพร้อมกันนะครับ คือจะเห็นว่าตัวนี้มันมีฟังก์ชัน Split ที่เราเอาไว้แบ่งข้าง สอง ข้าง เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเล่นเงียบๆ ฝึกเงียบๆนะครับ เราสามารถ split เสร็จใส่หูฟัง สอง คนแล้วซ้อมไปด้วยกันกับคุณครูได้เลยครับ ครับ จากที่เราได้ลองให้ดูนะครับ ผมจะสรุปให้ว่า Starfavor Reverie Grand ตัวนี้ครับ เป็นเปียโนไฟฟ้าที่แน่นอนเราจะมองว่าเขาสวยมากหล่อเท่สุดๆนะครับ กับดีไซน์อย่างนี้แค่วางก็สวยแล้ว แต่มันไม่ได้มีดีแค่นั้นครับ ในแง่ของฟังก์ชันและฟีเจอร์ต่างๆ ที่เขาให้มาเนี่ยก็เรียกว่าครบถ้วนแบบที่เปียโนไฟฟ้าในยุคนี้ควรจะมีครับ Touching คีย์เสียงทุกอย่างที่ให้มาเนี่ยผมว่าเรียกว่าค่อนข้างดีและมาตรฐานในเปียโนไฟฟ้าราคานี้นะ อาจจะมีในเรื่องของรูปลักษณ์ที่เด่นกว่าคนอื่นนะครับ แต่ในแง่ของสเปคอื่นๆเนี่ยก็ไม่แพ้กันเช่นกันครับ ก็เรียกว่าเป็นเปียโนไฟฟ้าอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำใครสนใจตัวนี้ก็สามารถเข้ามาทดสอบสินค้าได้ที่ CT Music นะครับ หรือเราอยากมาลองเทียบหลาย ๆ รุ่นก็สามารถมาลองเทียบที่ CT Music ได้ครับ ขอบคุณครับ